ทำไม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 กระดกนิ้วก้อยแล้วมันทำไม มันเป็นสไตล์พวกนายไม่เข้าใจเลยอ่ะบางทีเรากระดกบางทีเราก็ไม่กระดกมันผิดตรงไหนอ่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการหวัดดีโซเชียลนะครับผมรายการที่เราจะมานั่ง reaction นะครับคลิปต่างๆที่อยู่บนโลกโซเชียลนั่นเองอารมณ์แบบเขาดูอะไรกันอยู่ในโซเชียลนะฮะเราก็จะมาดูเป็นเพื่อนกันนะครับทุยพูดง่ายคือเราจะมาหาอะไรดูเป็นเพื่อนกันนั่นเองก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากกดไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปสิครับรออะไรแต่เดี๋ยวก่อนครับก่อนเราจะไปรับชมคลิปวันนี้เนี่ยผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือเกม Strike Royale นั่นเองเป็นเกมมือถือแนว Battle Arena นะครับผมเล่นกันแบบ สาม สาม นะฮะซึ่งตอนนี้นี่อยู่ในช่วงการ Closed Beta เลยอยากให้เพื่อนๆลองโหลดมาเล่นนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านใต้คลิปนี้เลยแต่ว่าแค่โหลดไปเล่นเนี่ยมันไม่เฟี้ยวสิครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเกมเขามีการแจกของนะครับมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยกว่าล้านบาทเลยแค่โหลดเกมไปเล่นก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับแต่ย้ำนะครับผมต้องโหลดใต้คลิปนี้เท่านั้นนะฮะถ้าไปโหลดตาม App Store อย่างนี้จะไม่ได้นะของที่แจกก็จะเป็นพวก พี เอส สี่ นะครับผม Galaxy เอส ยี่สิบ นะครับ Nintendo Switch ฮีโร่พิเศษภายในเกมนะครับแล้วก็ของอีกมากมายซึ่งตัวเกมนะครับมันจะสนุกคล้ายๆกับเกม MOBA นะครับผสมกับเกมแนวเอาชีวิตรอดโคตรมันตัวละครก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับผม skill ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยมาดิครับเฮ้ยจะตายแล้ว แล้วเราจะชนะแล้วเพื่อนดันดันชนะแล้วชนะชนะชนะแล้ว มาดิครับเอาหลบหลบอ่ะยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรแล้วลูกซองเหรอลูกซองหนีก่อนยิงโอ้ทำไมเอ้ยจะตายแล้วหลบก่อนอะไรแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพังบ้านมันยิงยิงชนะยังยังไม่ชนะดื้อด้านกันจังเลยดื้อด้านกันจังเลยหนีเข้าพุ่มเหรอเข้าพุ่มโอ้ยโอ้โหแรงมากว้าวหลบหนีอะไรงงกันดิงงกันดิอ่ะชนะครับผมใช้เวลาแค่สองนาทีก็จบเกมแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจเลยนะครับผมคือเกมมันจบเร็วมากๆนะครับคือมันเล่นยังไงก็ไม่เบื่อเพราะว่าด่านมันมีให้เราเล่นเรื่อยๆนะครับผมคือแป๊บเดียวจบเล่นใหม่แป๊บเดียวจบเล่นใหม่เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมไปโหลดนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลย meme แรกนะครับมาจากคุณกริชนะโอ้โหชื่อเท่มากกริชกริชใช่ไหมประมาณนี้ปะใครสักคนถวายแอปเปิลสิบลูกส้มสิบลูกองุ่นห้าพวงมะม่วงห้าลูกกล้วยสิบหวีให้เจ้าที่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ของแบบนี้ไม่อยากจะพูดเยอะสงสัยเจ้าที่เป็นมังสวิรัตินะครับไม่กินเนื้อนะครับผมปกติเขาถวายอะไรหัวหมูอะไรเงี้ยอันนี้กูผลไม้ไงรักษาสุขภาพนะฮะจะได้เป็นเจ้าที่ที่หุ่นดีอะไรประมาณนี้โอ้แต่ว่า mix and match มาให้แบบว่าคือกะให้ท้องเสียเลยอ่ะคือคนถวายนี่เขาคงไม่ได้คิดอะนะขณะที่เขากำลังถวายในเจ้าที่คงมองแล้วแบบ ล้อเล่นแม่นะครับผมคือเจ้าที่ <laughs> เออก็เป็น meme ที่สร้างสรรค์ดีนะเออแต่ผมว่าก็ถวายอะไรไปท่านก็คงไม่เป็นอะไรหรอก อะไรวะเนี่ยลังมดหรืออะไรสักอย่างอ้าวเขาอ้าวใส่อ้าว อะไรวะน่ะไปทำร้ายสัตว์นิสัยไม่ดีเลยอ่ะอ่ะ อะไรวะนะคือที่แรกกูก็นึกว่าการทดลองวิทยาศาสตร์โอ้โหตู้ออกมาเป็นโกโก้คัน แม่งโกโก้คันกูเดินออกมาเลย สุดยอด อ่านอนนอนอ้าวเตะถังขยะอ่ะ อะไรวะน่ะคอมอ้าวเรียบร้อยโอ้โหยังยังมีสปิริตนะยังมีการลูบหัวด้วยโอ้โหนี่ลูกมึง ปิดคอมขณะที่มึงกำลังอยู่ในสังเวียนรบเลยนะแม่งเอ้ยกูเพิ่งลงร่มด้วยเนี่ยดูสิฮะโอ้กำลังโดดร่มลงได้ที่เลยฮะที่ผายนะอ๋อน่าจะเล่น arcade ปะเนี่ยหรืออะไรนะครับผมแต่น้องกูแบบว่าพ่อพ่อพ่อมึงเล่นเยอะไปละแม่แม่ใช้ให้หนูมาตามแม่บอกว่าให้ให้ให้กดปุ่มตรงเนี้ยเออคอมจะดับ ผมว่าต้องมีการชักจูงอะไรเกิดขึ้นมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆไม่อย่างนั้นเนี่ยการเรียกร้อง อ๋อคนละเรื่องเพื่อนๆเชื่อผมไหมผมว่าเออมันมันคงไม่บังเอิญอะไรขนาดนั้นนะผมว่าเขาต้องมีใครอยู่เบื้องหลังแน่นอนนี่ยังจะไม่จบอีกเหรอวะเนี่ยเรื่องเนี้ย meme ต่อมานะฮะมาจากคุณปวี
Pa Wigor Roingdong.
ว่าด้วยเรื่องไปงานศพใครมาเครดิตพูดว่า meme นะครับอ๋อนี่ไงคันราอะโอ้โหชื่อก็อ่านยากอีกแล้วอ่ะ
Candra Dwiyanto.
แย่เธอไปงานศพใครมาน่ะ งานศพญาติค่ะเฮ้ยไปงานศพใครมาวะ งานศพพ่อมึงอะ พูดพูดพ่อมึงแรงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะหาว่ากูด่าปะเนี่ยไม่ไม่ได้ด่านะครับผมอ่านไปตามสคริปต์มันก็ไม่เสมอไปนะที่ผู้ชายเขาจะตอบโต้กันแบบเนี้ยบางทีกูก็ตอบดีๆมันก็มีไงเออแต่ถ้าแบบส่งเพื่อนกวนตีนมาแบบเนี้ยกูก็อาจจะก็ก็อาจจะไปเวนี้ได้เหมือนกันเขาเรียกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ กวนตีนด้วยกันเองอะนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมาถามเนี่ยผมว่าน่าจะอีกเรื่องหนึ่งผมนี่แดกน้ำเลยครับ ผมกินเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กระดกนิ้วก้อยนะเว้ย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณซิกแซกครับผมวันนี้ขอเสนอครับว่าอย่าหาทำผมปวดหัวคำว่าอย่าหาทำมากเลยได้ยินช่วงแรกๆแล้วแบบ ฮะ ว่าไงนะอย่าหาทำฮะโอ้โหอะไรวะหน้าโอ้โหที่ชาร์จนับสิบนับร้อย อ่ะเสียบ ปั๊บ อะไรอ๋อยังไม่ได้เปิดสวิตช์ ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งจริงนะคือนายเอา หัวอะแดปเตอร์นับสิบแล้วก็มาพันรวมกันออกเส้นเดียว เสียบปั๊บ เฮ้ยทำไมไม่ติดวะเอ๊ะมันเป็นมุกครับผมอ่ะจริงๆผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์ยังไงล่ะเปิด <laughs> กูกูชอบเสียงครวญครางนั่นจังเลยอ่าก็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 ตามแคปชั่นนะครับอย่าหาทำ อ่าช่วงนี้ต้องป้องกัน protect ครับใส่แมส อะไรวะ อะไรอะ ทำไมมันขาวดำมาแล้วคือไม่มีเสียงด้วยนะมันเป็นภาพจิฟอ่ะอ้าว ปิดปิดหน้าอะ อะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอ่ะ เขาอ๋อลืมตัวอย่างเงี้ยเหรอเอ๊ะทำไมทำไมมันไม่ถึงหูกูสักทีวะ เอ๊ะเอ๊ะมันยังไงเอ๊ะกำลังเริ่มงงแล้วภาพ slow motion มาเอ๊ะกูติดผิดหรือเปล่าอ่ะกูปิดหน้าเลย อีอย่างวะเขาคือเขาลืมตัวว่าเขาใส่หมวกกันน็อกอยู่หรือเปล่าหรือหรือยังไงวะหรือเขาจะพยายามหาที่แขวนตรงหมวกที่มันเป็นไอ้ตัวหมุน คือไม่ไม่ผมผมไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยผมผมไม่เข้าใจแบบจริงจังมากผมผมโง่มากผมผมไม่ get แล้วเขาจะเอามาปิดหน้าทำไมเอาเป็นว่าใครเข้าใจ meme นี้นะครับพิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ กูไม่เข้าใจจริงๆ meme ต่อมานะฮะมาจากคุณลินทูครับผมอะไรเนี่ยอ๋อเหมือนจะเป็นคนโพสต์บอกว่าเมื่อหมามันเห่าเนี่ยทำไมหัวมันจะต้องแบบแบบพะโงกขึ้นอ่ะเออเหมือนเด้งขึ้นอะไรประมาณนี้ recoil เฮ้ยเผื่อใครไม่รู้คำว่า recoil แปลว่าอะไร recoil แปลว่าแรงดีดนะฮะซึ่งมันเอาไว้ใช้กับพวกปืนอะไรประมาณนี้แบบยิงแล้วปืนมันถีบอ่ะอ๋อเวลาหมามันเห่าไงมันก็จะแบบ เนี่ยอ๋อคือผมคงไม่สาธิตเห่าให้ดูนะฮะ อ่ะนั่นไงหมากูเห่าเลยคือที่หมาเวลามันเห่าแล้วหัวมันเด้งขึ้นนี่มันเป็นเพราะ recoil นี่เองนะฮะ จี โอ จี เอ็ม นะครับผมปรับแรงดีดลงมาหน่อยก็ได้นะไม่ไม่ไม่ควรจะปรับแรงดีดปรับให้มันไม่ต้องเห่าอ่ะดีกว่าที่ผายบางทีแม่งเห่าแบบไม่รู้เรื่องอ่ะเอะอะแม่งก็เห่าครับไม่มีใครผ่านไปผ่านมาแม่งยังเห่าเลยหมาบ้านกูสุดยอดผมนี่แดกน้ำเลยครับ คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ Fall Guys Funny นะครับผมโอ้ชัดเจนเลยอ่ะจังหวะนี้อยู่ในเกมเฮ้ยนี่มันด่านท้ายด้วยนะฮะด่านแย่งมงกุฎโอ้โหพี่เขาหลบแบบเชียบเฟี้ยวมากเนี่ยผมจังหวะนี้เอาโดดว่าวไปหนึ่งทีนะครับอ้าวแต่มันทีมตัวเองไม่ใช่เหรอวะนะเออมันมีลูกศรบนหัวเนี่ยผมอ่ะจังหวะนี้ฮะภาพ slow motion นะกำลังตื่นเต้นเลยฮะพี่กูกระโดดไปแบบกระโจนหมดตัวเลยมีแบบทุ่มสุดตัวเนี่ยผมจังหวะนี้กระโดดมาแยดแค่สุดยอดชนะ อะไรวะผมผมไม่ get เลยเอาจริงๆผมไม่ get อ่ะเราเราเราจะลองมาดูกันใหม่แบบพินิจพิเคราะห์ฮะพี่ไส้กรอกอ่ะพี่ไส้กรอกพลาดไปฮะจังหวะนี้เหลือแค่เราสองคนนะนกนกกระเรียนกับไก่นะผมนกกระเรียนหรือเปล่านกนกอะไรสักนกหนึ่งเนี่ยผมอ๋อโดดแล้วไปบล็อกเหรอ อ๋อ เช็ดแค่ นี่มัน My Hero สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันเพื่อนแท้นะฮะสรุปคือน้องไก่เราชนะเลยนะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทีเนี่ยเดี๋ยวเราดูใหม่นะคือเขาวิ่งตีคู่มาเลยเพราะเขาทีมเดียวกันไอ้หมอเนี่ยกระโดดไปฝั่งนู้นและไอ้ตัวเขียวเนี่ยกำลังจะกระโดดได้แล้วอ่ะเนี่ยกระโดดเข้าไปขัดเนี่ยแล้วก็มีผักด้วย เฮ้ยคือ กูไม่ชนะเพื่อนกูต้องชนะอ่ะโอ้กูปรบมือนะฮะไอ้เกมนี้เนี่ยมันไม่ได้จะมีช็อตแบบนี้ให้เราดูได้บ่อยๆนะครับผมคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะฮะการตัดสินใจเนี่ยต้องแบบเฉียบแหลมมาก ก็จบคลิปกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม